สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ราคาทองสดเมื่อวานช่วงกลางวันแกว่งตัวกรอบแคบ แต่ว่าช่วงคืน ปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ แต่ก็ยังไม่สามารถทะลุผ่านขึ้นมาได้นะคะ ช่วงกลางคืน ทองคำได้รับปัจจัยหนุนนะคะ จาก จากตัวเลขยอดขายบ้านมือสองที่ออกมาเนี่ยลดลงติดต่อกันเป็นเดือนที่สี่นะคะ ช่วงประมาณตีหนึ่งนะคะ ก็มีการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุดนะคะ ซึ่งตรงนี้ส่งสัญญาณว่าเฟด ก็บอกว่าน่าจะปรับดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายน ถ้าเกิด เศรษฐกิจอเมริกาแข็งแกร่งนะคะ ซึ่งเขาก็มีมุมมองต่อ เศรษฐกิจอเมริกา ในทางที่ดีนะคะ ก็มองว่าตลาดแรงงานก็แข็งแกร่ง อัตราเงินเฟ้อก็เข้าใกล้เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ ในระยะกลางนะคะ ทางด้านกองทุน เอส พี อาร์ ถือครองทองเท่าเดิมเมื่อวานนี้นะคะ ช่วง กลางคืนอาจจะเริ่มมีเห็นแรงเทขายออกมาบ้างนะคะ หลังจากขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์แล้วไม่สามารถผ่านขึ้นมาได้ ปิดตลาดทรงตัวนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์นะคะ ราคาทองแท่ง เก้าสิบจุดห้า ขายออกของสมาคมช่วงเย็น ปิดที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนนะคะ เงินบาทเริ่มทรงๆตัวได้แล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็อยู่ประมาณ สามสิบสองจุดหกหก บาทต่อดอลลาร์ แล้วก็ช่วงเช้านี้อ่อนค่าลงนะคะ คงช่วยราคาทองแท่งในประเทศได้ ระยะหนึ่งนะคะ ส่วนราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกของ Hua Seng Heng ช่วงตีสองนะคะ ปิดที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบ บาทค่ะ คืนนี้นะคะ สหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยยอดขายบ้านใหม่นะคะ ซึ่งตลาดก็มีการประเมินว่าตัวเลขก็ น่าจะมีการเพิ่มขึ้นนะคะ สู่ระดับ หกแสนสี่หมื่นสามพัน ยูนิตนะคะ นอกจากนี้เองก็จะเปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการ ตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง แล้วก็ ห้าสิบห้าจุดเก้า นะคะ ตัวเลขสองตัวนี้จะลดลง และตัวเลขสุดท้ายก็คือ จำนวนผู้ขอการว่างงานตลาดประเมินว่าตัวเลขน่าจะเพิ่มขึ้น สามพัน รายนะคะ สู่ระดับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน รายนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ การประชุมเศรษฐกิจประจำปี ที่เมืองแจ็คสันโฮลนะคะจะเริ่มขึ้นแล้วเราก็จะสิ้นสุดในวันเสาร์นี้นะคะ ประธานเฟดมีกำหนดแถลงในคืนวันศุกร์นะคะเข้าใจว่าตลาดน่าจะจับตามองการแถลงของประธานเฟดพอสมควรเดียวนะคะเพราะว่าหลังจากที่ประธานโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการปรับดอกเบี้ยของเฟดนะคะ ก็เข้าใจว่าประธานเฟดก็คงไม่ได้มีการ เปลี่ยนจุดยืนของเขานะคะจากคำพูดของ โดนัลด์ทรัมป์แต่อย่างใดนะคะเมื่อนี้เองก็จริงๆก็มีการแถลงจากประธานธนาคารกลางชั้นนำอื่นๆด้วยนะคะเพราะเป็นการรวมตัวเป็นการประชุมของธนาคารกลางชั้นนำทั่วโลก สำหรับแนวโน้มราคาทองนะคะถ้าเป็นสปอตเนี่ยอาจจะแกว่งตัวในกรอบที่แคบนะคะแนวต้านยังอยู่ที่เดิมนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ก็อาจจะไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้แต่ว่าถ้าผ่านขึ้นไปได้นะคะเผื่อแนวต้านถัดไปให้ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม ดอลลาร์ส่วนแนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะแนวรับสำคัญยังอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ใครมีอยู่นะคะจริงๆก็ถือต่อไป น่าจะพอได้นะคะแต่ว่าต้องต้องเรียนว่าช่วงนี้นะคะซื้อไปแล้วก็อาจจะได้กำไรที่ไม่ได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนเราซื้อในช่วงปลายปีแล้วมาขายเดือนมกราคมกุมภาพันธ์นะคะก็อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงแต่ก็ถือว่าซื้อได้ในต้นทุนที่ถูกนะคะราคาทองแท่งก็ต่ำที่สุดในรอบสองปีกว่าๆเลยนะคะ ลงทุนใน โกลด์ ฟิวเจอร์ แล้วก็ Gold เนี่ยนะคะก็ trading ตามกรอบได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพัน สองร้อย ดอลลาร์นะคะซึ่ง สอง Product นี้นะคะสองสินค้าเนี่ย ก็มีเขาเรียกว่ามีอัตราทดก็คือมี leverage นะคะคือใช้เงินลงทุนน้อยแต่ว่า ก็อาจจะสร้างกำไรผลขาดทุนที่มาก นะคะก็เลย trading ตามกรอบตรงนี้พอทำกำไรได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดทองแท่งอาจจะทำกำไรได้ยากเหมือนกัน ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะปรับตัวขึ้นต่อนะคะแต่ว่าก็อาจจะมีแรงเทขายออกมาบ้างนะคะหุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยเมื่อวานก็เป็นตัวดันดัชนีตลาดหุ้นนะคะ นักลงทุนต่างประเทศก็ยังขายออกมานะคะรวมทั้งรายย่อยด้วยนะคะต่างประเทศเมื่อวานขายออกมาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะสองร้อยห้าสิบห้าล้านบาทแต่ว่าก็มีการ ซื้อสุทธิใน เซ็ต ห้าสิบ ฟิวเจอร์นะคะต่อเนื่องทีเดียวนะคะเมื่อวานเข้ามาซื้ออีก หนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบเก้า สัญญานะคะเมื่อวานสัญญาเดือน กันยายนนะคะอยู่ก็ ปรับตัวขึ้นนะคะตรง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง จุดแล้วก็ มีแรงเทขายออกมานะคะส่วนหนึ่งนักลงทุนก็บอกเอ๊ะการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาจีนเนี่ย จะได้ข้อสรุปหรือเปล่านะคะเดี๋ยวขอรอดูก่อนนะคะก็ เริ่มประชุมก็คือเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็น่าจะสิ้นสุดวันนี้นะคะก็โดยส่วนใหญ่ก็บอกว่าเดี๋ยวอาจจะยังไม่สรุปไม่ได้นะคะเป็นการปูทางเพื่อ นำไปสู่การเจรจาระหว่างผู้นำสองประเทศในเดือนพฤศจิกายนอีกทีหนึ่ง นะคะ ก็ตรงนี้ก็อาจจะทำให้การปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นมีกรอบที่จำกัดเหมือนกันนะคะตรงแนวต้านประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง จุดนะอาจจะเป็นจุดที่ เปิดฝั่งขายนะคะแล้วก็จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จุดค่ะ ส่วนเก็งกำไรฝั่งซื้อนะคะแนวรับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า จุด แล้วก็จุดขายตัดขาดทุนฝั่งซื้อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ จุดค่ะ ส่วน Single Stock Future ที่แนะนำนะคะตัวแรก บี แรน นะคะตัวนี้ บี แรน Future แนะนำฝั่งซื้อนะคะตรงประมาณหนึ่งบาท เจ็ดสิบแปดสตางค์นะคะตรงนี้เห็นสร้างฐานตรงนี้ก็อาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นได้จุดขายตัดขาดทุนหนึ่งบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ เอส ที เอ Future หรือว่าศรีตรังนะคะตัวนี้แนะนำเปิดฝั่งขายนะคะตรงแนวต้านสิบสามบาทจุดขายตัดขาดทุนสิบสามบาทสามสิบสตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ